จากขี้หมูหลุมสู่กระถางรักโลก นวัตกรรมสุดสร้างสรรค์จากเกษตรกร ชาวตำบลดอนแร่จังหวัดราชบุรีที่เปลี่ยนของเหลือใช้ให้กลายเป็นของใช้ที่มีคุณค่าทั้งปลูกต้นไม้ได้ทั้งเป็นปุ๋ยในตัว นี่คือฟาร์มของนายสุพจน์ สิงโตศรีเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และประธานศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุมจังหวัดราชบุรีที่ยึดอาชีพนี้มากว่า ยี่สิบ ปี ด้วยระบบเลี้ยงแบบอินทรีย์ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะทำให้หมูสุขภาพดีขี้หมูหลุมก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นดี แต่ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้หยุดแค่ปุ๋ย นายสุพจน์ต่อยอดขี้หมูหลุมให้กลายเป็นกระถางรักโลกโดยนำขี้หมูหลุมผสมแป้งมันปั้นขึ้นรูปเป็นกระถางปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่ไม่เพียงปลูกต้นไม้ได้แต่ยังย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยในดินได้อีกด้วย กระถางรักโลกนี้วางจำหน่ายแล้วที่ตลาดเขียวมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ตลาดวิถีธรรมชาติราชบุรี และตลาดสุขใจจังหวัดนครปฐม มีให้เลือกสองขนาดราคาเริ่มต้นเพียง สิบ บาทเหมาะกับคนรักต้นไม้ที่มีพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ยังเปิดให้โรงเรียนและสถานศึกษามาเรียนรู้วิธีทำกระถางรักโลกพร้อมสอนสูตรปุ๋ยหมักและเทคนิคการขึ้นรูปด้วยมือและเครื่องอัดเพื่อเป็นอาชีพเสริมได้อีกทางหนึ่ง กระถางขี้หมูหลุมไม่มีกลิ่นเหม็นปลูกได้ทั้งแคคตัสกวักมรกตหรือไม้มงคลต่างๆ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการพัฒนาเกษตรอย่างยั่งยืนที่ช่วยลดต้นทุนเพิ่มมูลค่าและรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเลี้ยงหมูหลุมอยู่นะครับทีนี้ก็เลี้ยงหมูหลุมมาเกือบประมาณยี่สิบปีนะฮะทีนี้มันก็ยังมีขี้หมูเนี่ยค่อนข้างเยอะในแต่ละปีนะครับ ช่วงแรกเราก็ขายเป็นกิโลก่อนกิโลละสองบาทนะฮะเราก็ได้ปีหนึ่งได้หลายตันนะฮะได้เป็นพันๆตันนะครับ เราคิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่มันจะได้เพิ่มมูลค่าได้มากกว่านี้นะฮะแล้วก็มาบรรจุเป็นถุงเล็กแบบนี้ก่อนนะครับซึ่งถุงเล็กแบบนี้เราก็เหมาะกับ คอนโดเหมาะอะไรประมาณนี้นะครับ ถุงละประมาณสิบบาทนะครับ เลยเลยคิดว่า ถ้าเรา นะฮะถ้าเราจะเพิ่มมูลค่านะฮะให้ให้ปุ๋ยนะครับมีมูลค่าสูงเนี่ยนะครับ เราคิดว่าเราน่าจะทำเป็นกระถางที่เรียกว่ากระถางรักโลกนะครับซึ่งกระถางรักโลกเนี่ยเราก็จะเอาขี้หมูเนี่ยนะครับเอามา มาร่อนนิดนึงนะครับแล้วก็เอามาผสมกับแป้งเปียกแป้งมันสำปะหลังนะครับ อันนี้เป็นกระถางขนาดหกนิ้วนะครับหกนิ้วเราก็มาทดลองว่าถ้าเกิดเราเอามาอัดนะฮะขึ้นรูปนะครับให้เป็นกระถางเนี่ย ปลูกต้นไม้เนี่ยมันจะดีไหมนะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้นะครับเราทดลองแล้วก็เอามาปลูกต้นไม้แล้วเอาไปตากแดดตากฝนอยู่นะครับอันนี้ตากประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะฮะเกือบสองเดือนก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยงามขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่ย่อยสลาย นะยังไม่ย่อยสลายนะครับก็เหมาะสำหรับที่เป็นไม้ประดับนะครับอาจจะเป็น เป็นผักก็ได้นะครับหรือเป็นพริกมะเขืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากินอิ่มแล้วเบื่อแล้วนะครับเราก็เอาไปฝังดินตัวนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยโดยปริยาย นะครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ ทำให้ เราขายปุ๋ยได้ราคาเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ลดต้นทุนค่าอาหารได้นะครับ
ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่นายสุพจน์ สิงโตศรี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า สาม เพื่อร่วมเรียนรู้และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืน พันแก้วนุ้ยถ่ายภาพ
ประมาณสิบบาท
จันยาแก้วนุ้ย ข่าว ปัญญาประดิษฐ์เปรมวดี อ่าน ระบบ Artificial Intelligence สำนักข่าว Ratburi สี่สิบเจ็ด
ส่วนอันนี้ก็ได้คือประมาณไม่เกินสิบ
รายงาน
แต่ก็แล้วแต่ความชื้นของ